ยาวไปสุดสุดตรงกกพร้าวพี่น้อง ถมดินเรียบร้อยแล้วจ้า กำลังเฮ็ดรั้ว แม่อุ๋ยเฮ็ดรั้วแม่อุ๋ยเอาแผ่นซีเมนต์ แผ่นสำเร็จรูป นี่จ้าเฮ็ดรั้วกันดินกับหญ้า ถมดินเรียบร้อย เหลือเฮ็ดมุกกับหลังคาพี่น้อง ไปแล้วห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วจ้า ดินเรียบร้อย
ห่วยมันสิหล่นเด้อ่ะ หล่นได้เนี่ย พอพอ
เดี๋ยวพามาเบิ่งด้านหลัง เดี๋ยวไปถมดิน ถ้าบ่ถมมันก็สิไหลไปใส่บ้านย่าเสม นี่จ้า แต่แต่รั้วนี่ก็พี่น้อง ความยาวยี่สิบช่อง ค่าเฮ็ดรั้วก็สามหมื่นแปดพัน รวมช่างรวมอุปกรณ์เรียบร้อย นี่ด้านหลังจ้า เดี๋ยวแม่อุ๋ยสิให้เบิ่งตอนมาสำเร็จแล้วเรียบร้อยมันเป็นจั่งใด เดี๋ยวสิให้เพิ่นกำลังเฮ็ดรั้วก่อนเดี๋ยวแม่อุ๋ยสิให้เบิ่งรั้วก่อน ช่างก็เฮ็ดงานเร็วเร็วพี่น้อง บ่มีการพัก ยาวยาวไปเลย ตั้งรั้วพี่น้อง หนักหนักเด้นะ อื้อ เอ้า สร้าง <laughs> เออ ใส่แผ่นสำเร็จ โอ้ ใช่ไหม <laughs>
จะยกสูงอะไรได้เหรอนั่งลงเนี่ย
โอ้
เออเออนั่งก่อน
โอ้ รั้วบ้านแม่อุ๋ยใกล้สำเร็จแล้ว ตัวบ้านก็ฉาบแล้ว กำลังมาเทปูนในบ้าน ปูนในบ้านเลยจ้า กาแฟ ไปมองไม่เห็นเหรอ
นี่แล้วนี่แล้ว
กาแฟมานี่เร็ว เฮ้ย มันไปแล้วพี่จอย เดี๋ยวมันไปประทับตา
อ๋อเดี๋ยวผมจะหนีไปอยู่อ่ะ
กาแฟ
ต้องบอกผมเอา
กาแฟไม่ไปเหยียบนะ
ออฟฟิศไม่ได้บอกว่าสองล่าง สั่งมาสั่งก็สั่ง
โอ้คุณยิก
แล้วดิ
นี่เออเอาพ่อนี่ละ นั้นไหนเนี่ย
แต่ถอยหลังมาได้อีกอยู่นะ <laughs>
พ่อนะครับ คือใจรถเห็นให้เราแหละ เอามาที่ละ
สังกะสีอยู่หลังบ้านน่ะต้วนแผ่นหนึงนั่น ตวนยืนคุมงานพี่น้อง <laughs> เทพื้นในบ้านก่อนเดี๋ยวค่อยจะเทหลังบ้าน <laughs> มาเบิ่งความคืบหน้าบ้าน เปลี่ยนจากหลังคาหลังคาแบบบ้านข้างๆมาเป็นหลังคาทรงโมเดิร์นพี่น้อง มาข้างหน้า ช่างกำลังเฮ็ดอยู่ เนื้อที่มันจำกัด เหลือเฮ็ดข้างหลังอีกบัด เฮ็ดข้างล่างแล้วก็เฮ็ดตัวบ้านข้างล่างแล้วก็มุงหลังคาค่าสร้างแปดหมื่นพี่น้อง พร้อมดีดพร้อมหยังทุกอย่าง เดี๋ยวจะ ลงคลิปอีก เดี๋ยวเอาไว้เสร็จสมบูรณ์เดี๋ยวมาลงคลิปให้เบิ่ง